สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวไทยกันนะครับ เริ่มจากมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ได้ทราบผลว่าติดเชื้อจำนวน สี่ คน และก็มีการเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดนครปฐม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหมดนี้นะครับ มีการใกล้ชิดกับนักกีฬาโดยตรง ทำให้ทางสมาคมนะครับ ได้ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปิยเวช ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่สนับสนุนสมาคมอย่างเป็นทางการ ขอนำคณะทีมทั้งหมดรวม สามสิบเจ็ด คนนะครับ เข้ารับการตรวจ และก็ในช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับแจ้งผลการตรวจว่ามีผู้ติดเชื้อรวม ยี่สิบสอง คนนะครับ ซึ่งโดยทางโรงพยาบาลนะครับ จะรับตัวทั้งหมดเข้ารับการรักษา ตอนนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อรวม ยี่สิบหก คนนะครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬา สี่ คน ผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่และนักกีฬารวมอีก ยี่สิบสอง คน โดยทั่วไปแล้วอาการก็ยังไม่ออกนะครับ ร่างกายเป็นปกติดี ด้วยเหตุการณ์นี้นะครับที่เกิดขึ้นแบบกระชั้นชิดนะครับทำให้ทางสมาคมจัดเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้ไม่ทันนะครับ จึงแจ้งไปทาง เอฟ ไอ บี บี เพื่อขอถอนตัวด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับ ทางสมาคมก็ได้ออกมาขอโทษพี่น้องแฟนวอลเลย์บอลที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ โดยอ้างว่าทุกฝ่ายก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทางสมาคมจะดูแลทุกอย่างให้ดีที่สุด และก็จะดำเนินกิจการด้านการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลเพื่อนำความสุขให้กับคนไทยต่อไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ต่างก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับ การเก็บตัวแบบปิดทำไมยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น การวางแผนและกฎข้อปฏิบัติไม่รัดกุม ส่งผลเสียมากมาย รวมไปถึงผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ แฟนวอลเลย์บอลชี้เป้าไปที่นายกสมาคมนะครับ ที่จะต้องออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น บางเสียงก็อยากให้เปลี่ยนยกทีม อยากให้ลาออกแสดงความรับผิดชอบและก็มีอีกหลายๆเสียงที่บอกว่าการมีเงื่อนไขสำหรับนักกีฬาบางคนที่ต้องไปเล่นลีกนอก และก็จะต้องกลับมาเล่นในรายการซีเกม ซึ่งทางแฟนวอลเลย์บอลก็มองถึงความไม่สมเหตุสมผลต่างๆนานานะครับ ด้วยนายกสมาคมนะครับ ก็ได้ออกมายอมรับว่าทางสมาคมก็ละหลวมนะครับ ปิดแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับก็คือการเข้าออกแคมป์ของทีมในบางคนนะครับรวมไปถึงการติดต่อกับคนภายนอกตั้งแต่เก็บตัวมานะครับเราก็จะได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นกับทีมเช่นอาหารที่แฟนๆส่งเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกล่องนะครับทุเรียนบ้างนะครับหมูกระทะบ้างรวมไปถึงความปลอดภัยในส่วนต่างๆก็มีโอกาสเสี่ยงเช่นกันนะครับ ล่าสุดนะครับ ทาง เอฟ ไอ บี บี แจ้งกลับมานะครับว่าการที่สาวไทยตรวจพบเชื้ออาจจะมาจากการฉีดวัคซีนที่ร่างกายจะต้องสร้างแอนติบอดีนะครับส่งผลให้เป็นบวกอยากให้ทางสมาคมดูรอไปก่อนนะครับถ้ามีนักกีฬาบางส่วนมีผลเป็นลบก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้และก็อนุญาตให้ทีมไทยนะครับเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้ทาง เอฟ ไอ บี บี ยังไม่อนุมัติในเรื่องขอถอดถอนทีมจากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นนะครับอันดับแรกขอส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในการเตรียมตัวในครั้งนี้นะครับที่ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองในครั้งนี้เพราะเป็นครั้งแรกที่ไม่มีรุ่นพี่ไปด้วยนะครับและก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการวางแผนและแนวปฏิบัติของทางสมาคมที่หละหลวมนะครับแล้วก็ไม่เด็ดขาด ทำให้เกิดปัญหาที่ควรระมัดระวังเป็นอันดับแรกๆนะครับของการเตรียมตัวในครั้งนี้จึงจะต้องซึ่งจะต้องโดนแฟนวอลเลย์บอล กระหน่ำอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้นะครับเราก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อจากนี้นะครับก็อยากให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับติดตามข่าวสารไปเรื่อยๆนะครับ ทิศทางจะออกมายังไงนะครับทีมไทยจะสามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้อยู่หรือไม่หรือจะถอดถอนทีมตามที่ทางสมาคมยื่นเรื่องไปก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ